แสงแดดอ่อนๆยามเย็นสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำ สายลมต้นฤดูหนาวพัดผ่านให้ความรู้สึกเย็นสบาย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความงดงามของธรรมชาติ ยินดีต้อนรับสู่บางขุนเทียน พื้นที่สีเขียวที่เหมาะแก่การหลีกหนีจากความวุ่นวาย หากจะนิยามบางขุนเทียน คงต้องเรียกว่าเป็นประตูบานสุดท้ายที่เชื่อมกรุงเทพมหานครเข้ากับท้องทะเลอ่าวไทย เพราะที่นี่คือเขตเดียวในกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ติดทะเล อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ไม้และสัตว์นานาชนิด และเส้นทางที่ดีที่สุดในการสัมผัสกับธรรมชาติเหล่านี้ ก็คือสะพานรักทะเลบางขุนเทียน สะพานแห่งนี้คือแลนด์มาร์คสำคัญที่มีทางเข้าสังเกตได้ง่าย เส้นทางทอดยาวดูน่าค้นหา นอกจากนักท่องเที่ยวแล้ว ชาวบ้านยังใช้เส้นทางนี้สัญจรกันอย่างเป็นกิจวัตร คุณสามารถเลือกเดินทางได้ทั้งการปั่นจักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ สกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือจะเดินรับลมชมวิวก็เพลิดเพลินได้ไม่แพ้กันเลย ตลอดระยะทางกว่า 4 กิโลเมตร คุณจะถูกโอบล้อมด้วยอุโมงค์ต้นไม้ กิ่งก้านของต้นโกงกางที่แผ่ขยายและพลิ้วไหวตามแรงลม ชวนให้เราหยุดพักสายตา แม้ระยะทางจะดูห่างไกล แต่ความร่มรื่นและอากาศที่บริสุทธิ์ จะทำให้คุณลืมความเหนื่อยล้า เหลือไว้เพียงความสดชื่นที่ได้สูดออกซิเจนเข้าเต็มปอด ระหว่างทาง ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะพบเจ้าถิ่นตัวน้อยออกมาทักทาย เสียงนกร้องหาคู่ดังก้องกังวาน และปลาตีนที่กระโดดโลดเต้นอยู่บนเลน บ่งบอกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์มากจริงๆ ป่าชายเลนที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยว แต่คือบ้านหลังใหญ่ของสิ่งมีชีวิตนับล้าน รากที่สลับซับซ้อนของต้นโกงกาง คือปราการธรรมชาติที่ช่วยยืดหน้าดิน และเป็นโรงเรียนอนุบาลของลูกปลาตัวจิ๋ว ก่อนที่พวกมันจะเติบโตออกสู่ทะเลกว้างใหญ่ไพศาล บรรยากาศที่เงียบสงบและเย็นสบาย จะช่วยชะล้างความทุกข์ใจออกไป ความเพลิดเพลินทำให้เราลืมเวลา เผลอแป๊บเดียว เราก็เดินทางมาถึงปลายทางแล้วครับ และเมื่อมาถึงจุดสุดทางของสะพาน ภาพเบื้องหน้าคือทะเลอ่าวไทยกว้างใหญ่ เกลียวคลื่นกระทบแนวไม้ไผ่ชะลอคลื่น กลิ่นไอเค็มจางๆของทะเล พื้นป่าสีเขียว และพระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า ความเงียบสงบและอิสระตรงหน้า จะทำให้คุณไม่อยากกลับไปหาความวุ่นวายในตัวเมืองกันเลยทีเดียว บางขุนเทียนชายทะเล อาจเป็นเพียงจุดเล็กๆบนแผนที่ แต่ยิ่งใหญ่สำหรับระบบนิเวศและหัวใจของคนกรุง วันหยุดนี้ก็ลองพาตัวเองออกมาสัมผัสลมทะเลที่นี่ดูสักครั้งนะครับ และอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้ทะเลกรุงเทพแห่งนี้อยู่คู่กับเราตลอดไปครับ